สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ โค้งสุดท้ายสายด่วนรัฐบาลครับ คำเตือนทั้งช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ตามต่อนะครับสายด่วนรัฐบาล สายด่วนเลขเด็ด เจ็ดสามหกสี่ห้าหนึ่ง หนึ่งแปดหกศูนย์แปดเก้า เต็ดสองตัวสามหกหนึ่งห้า แปดหกเก้าหกเก้าครับ วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ร่ำรวยมั่งคั่งปังปุริเย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ P' WUT story นะครับ สายด่วนเลขเด็ดนะครับสามตัวเน้นๆนะครับเจ็ดสามหกสี่ห้าหนึ่งหนึ่งแปดหก ศูนย์แปดเก้านี้เลขอันนะครับสามหกหนึ่งห้าแปดหกหกเก้า อย่าลืมสี่หกนะครับลืมสี่หกกัน เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ร่ำรวยมั่งคั่งปังปุริเยนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ลงสองชุดนะสายด่วนรัฐบาลและสายด่วนเลขเด็ดนะครับ อย่าลืมสี่หกด้วยนะครับ เพิ่มให้ครับ สายด่วนรัฐบาลนะครับชอบตัวไหนจัดตัวนั้นนะครับ นี่เลขอัน สายด่วนรัฐบาลครับเจ็ดสามหกแปดสี่หก หกเก้าสามเจ็ดแปดหกแปดสามหกเก้าเก้าสามแปดหก งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ร่ำรวยมั่งคั่งแบบปังปุริเยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับพี่วุฒิ story นะครับอาจจะลงนานๆลงทีครับ งวดหนึ่งจะลงอยู่ประมาณสองรอบนะครับ ชุดสายด่วนแล้วก็ชุด สายด่วนเลขเด็ดแล้วก็ฝันที่เป็นจริงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับพี่วุฒิ story นะครับ ทุกชุดทุกงวดมีแต่เลขอั้นทั้งนั้นเลยครับหนีเลขอั้นตัวไหนอั้นก็ไม่ต้องลงนะครับ สายด่วนรัฐบาลนะครับเจ็ดสามหกแปดสี่หก หกเก้าสามเจ็ดแปดหก เพราะว่าแปดศูนย์ เก้าศูนย์แปด อั้นครับเลยไม่ลงครับ เพราะว่าเลขอั้นก็ซื้อไม่ได้ครับ รัฐบาลก็ช่วงนี้ก็ไม่มีหมดหมดช่วงเลยครับ หกศูนย์แปดหกศูนย์เก้านะครับอั้นนะครับ หกหนึ่งแปด ไม่แน่ใจแปดห้าแปดนะอั้นหมดเลย สองเจ็ดเจ็ดก็อั้นครับอั้นทุกตัวเลย เจ็ดสามหกหก แปดสี่หกหก เก้าสามเจ็ดแปดหก แปดสามหกเก้าเก้าสาม แปดหก วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับร่ำรวยมั่งคั่งแบบปังปุริเยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วุฒิ story มาโดยตลอดครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สายด่วนรัฐบาลนะครับ อันนี้สายด่วนเลขเด็ดนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับตามต่อคลิปหน้านะครับเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะครับขอบคุณสวัสดีครับ